สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องจุมจาวล้านนา และปี้น้องจาวไทยทุกคน วันนี้เป๋นวันตี้ 2 เมษายน 2568 ซึ่งเป๋นวันคล้ายวันพระราชสมภพพระชนมพรรษา กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กระผมได้นำเอาค่าวจ๊อยเสริมพระเกียรติของพระองค์ท่าน เพื่อเป๋นก๋านเสริมพระเกียรติหื้อแก่พระองค์ท่าน อันเป๋นตี้ฮักของหมู่เฮากู้คู่กู้คนนะครับ <coughs> 2 เมษา เวียนมาเถิงแล้ว เป๋นวันตี้แก้วมณีสีใส จุติจากฟ้า สว่างไสว สู่ประเทศไทย สดใสสว่างแจ้ง บุญญาราศีปารมีเติมแท่ง เจ้าสันก๋ำแปงทุกจั๊น เทิดทูนปู๋จา องค์พระเทพนั้น หื้ออยู่เตี้ยงมั่นตี้ข้า คล้ายวันพระราชสมภพ พระชนพรรษา กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระกนิษฐาธิราชเจ้า เป๋นวันมรดกไทย สายใยแบบเบา สมเด็จพระเทพเฮาอนุรักษ์ ท่านทรงศึกษาพระปรีชาแต๊ตัก ทรงฮักก๋านเล่นดนตรี ระนาดเอกนั้น ม่วนงันสุขอาคี ทรงแต่งบทกวี แต่งเพลงก็ได้ เพลงไทยส้มตำ ม่วนดีแต๊ใบ ทรงสีซอใหญ่ไพเราะ ทรงขับฮ้องเพลงไทยเดิมม่วนเพราะ เสนาะหูได้ยินฟัง ต่างชาติแซ่ซ้อง เหมือนต้องมนต์นาคลัง ได้ยินได้ฟังยังชอบองค์เจ้า สรรเสริญเยินยอ ทรงเป๋นแบบเบา ลูกหลานไทยเฮาสืบไว้ ทรงส่งเสริมศึกษา ประชาแต่ไทย หื้ออ่านออกเขียนได้ทุกคน ศูนย์ กศน. นี้ เป๋นตี้ฝึกงาฝน หื้อประชาชน ตกเหนือออกใต้ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี มีบ่ไก๋บ่ไก๋ ทุกท่านเจิญไปค้นคว้า วิชาหลากหลาย อย่าได้รอจ๊า ศึกษาก้าวหน้านั้นดี เพื่ออนาคตหมดจดสดหน้าสี กศน. มีเป๋นตี้ไต่เต้า วันฮักก๋านอ่านหนังสือเน่อเจ้า เปิ้นได้ถือเอาวันนี้ เป๋นบุญนักหนา ได้มาบอกจี้ ทุกท่านตี้นี้ทุกคน ด้วยความจงรัก ฮักยังตั๋วตน พระเทพทุกคนเหมือนกั๋นเน่อเจ้า ยกมือวันตา ยอสาใสเกล้า ขออธิษฐานเอาทั่วทิศ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งมีฤทธิ์สถิตทั่วห้องโลกา พระสยามเทวาธิราชนั้น จงปกปักฮักษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาประชาน้อมเกล้า ทรงพระชนมายุยืนนาน 120 ขวบเข้า ได้เป๋นฮ่มเงาเปิ้งปะ จุมจาวล้านนา ขอน้อมเกล้าคารวะ ขอพระเทพเจ้า จงทรงพระเจริญเถิดนา